ราดหน้าราดหลังรวยได้มัน แล้วคุณก็หลังสุดชื่อไงคะ เทงกับ คุณเท่งทานอะไรคะ อ่าห้อยคมกับ แกงห้อยคม แม่บัดที่ร่างตายโอ้งจุบห้อยคม พอกร่างก็มาผักป้อนตามบังกะโล มันกลัวเลยเราอย่าชุบเราเคี้ยวซะเลยนี่ เวทหน้ากูเละตายโอ้งไป งั้นก็ถ้าหากว่าพี่จะพบราชสีห์ตอนเย็นนี้คงจะพบแน่ใจเย็นๆนะพี่นะ จ้ะพี่จะคอยน้องเออ น้องจะไปจัดการหาอาหารไหมพี่คอยตรงนี้นะ จ้ะไปจะน้องไป อืมค่ะน้องลาก่อนค่ะ จะได้จะกล่าวร่างหน่อยเจ้าซอยเวหา จากสวรรค์ชันนภานิเวลาพัน ติดตามกายมากรรมมาเป็นเวลานาน ตกลงที่สถานพระราตมหาคีรีเป็นบ้านเมืองของใคร ใหญ่ไม่รู้จัก เป็นบ้านเมืองของใครใหญ่ไม่รู้จักจะตามทักกับผู้ใด ในที่นี้ สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีน้องเออว่า มาขบวนหนึ่งลาวเออ ขังไงกายมาคำนี้มียิ่งหมาอำจังหู มันทำบุญกับไปได้สักที ต้องใจมันทำบุญกับพ่อดอตาอาย จริงที่มีคนยิ่งมาไม่หยุดไปได้ยัง เออเก่งจริงไอ้กายมาคำนี้ไม่รู้ใครลาวลูกใครไม่รู้แล้วห้ามห้ามตั้งเป้ก้องมัน ที่มาพบมึง คนชื่อไงคะ พี่ชื่อกายมากำน้องเออนู่พี่เนยพี่เตงพี่นุ้ย พวกเรามาเจ็ดวันแล้วน้องเออต้องการจะมาหานำนมราชสีห์ ไปช่วยเหลือพี่ชายของผีแต่นำนมราชสีห์ยังไม่ได้ น้องชื่อไรไปไหนอะน้อง อ๋อ คุณชื่อกายมหากรรมอะ พี่เองน้องเออ ดีแล้วล่ะฉันตามคุณมาหลายวันแล้วนี่ แล้วน้องตามพี่มาไสอะ น้องชื่อว่าสร้อยเวหาค่ะ ชื่อสร้อยเวหาค่ะ มาจากสวรรค์โน่น ต้องการเอาพระแสงดาบมาผ่าอกคุณค่ะโอ้ แล้วสร้อยน้องไปอื่นแต่น้องไปอย่ามาฆ่าปีน้องเออ พี่ไม่เคยสร้างกรรมทำบาปเลย พี่ไม่เคยทำชั่วไม่เคยคดโกงใครพี่ไม่เคยเบียดเบียนทำลายผู้หนึ่งคนใดพี่ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพี่อยู่ในศีลในธรรมน้องเออ พี่รู้ตัวว่าชาติก่อนพี่สร้างบาปสร้างกรรมไว้จริงนะมาชาตินี้จึงทนทุกข์ทรมานร่างกายขี้ริ้วขี้เรน้องเออ ค่ะ น้องรู้ดีว่าคุณนะทำชั่วสร้างกรรมมาแต่ชาติก่อนมาชาตินี้ร่างกายขี้ริ้วขี้เร น้องรู้เหมือนกันรู้ค่ะ แล้วพี่สร้างกรรมไรถึงชาตินี้เกิดมาร่างกายไม่สวยไม่งามมือร่างกายเปื่อยพังมือ เพราะพี่เป็นคนซุกซน นะเป็นเด็กวัยรุ่นที่ เลอะเทอะ ไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาของสกปรกเอาโคลนเนี่ยไปสาดนะพระพุทธรูปในโบสถ์หรือว่าตามโรงธรรมศาลาเพราะพี่ไม่เคารพ เพราะพี่ถือซะว่าไม่สำคัญ แต่พี่อย่าลืมว่าพระพุทธรูปทุกองค์คือตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้นผู้หนึ่งคนใดทำอย่างนี้ เกิดชาติหนึ่งชาติใดชาติหน้าเนี่ยจะมีร่างกายขี้ริ้วขี้เรหน้าตาไม่สวยไม่งามที่เขาทำบุญกันนะก็เพราะว่าเขาต้องการความสวยความหล่อ อ๋อ แต่น้องซ้อยไปหารูปเรือพระอินทราธิราชบอกค่ะ แต่ถึงอันนี้น้องยีมาป้าออกผีเรื่องเลยหืมแล้วพี่ไม่ตายอยู่น้อง พี่น้องผ่าอกพี่เข้าใจไหมผ่าอกเมื่อเสื้อพี่ขาดฉีกขาดแล้ว นะเมื่อเสื้อขาดแล้วรูปร่างภายในที่อยู่ในเสื้อนั้น จะออกมาเป็นมนุษย์หนุ่มรูปหล่อที่สุดในโลก อ๋อ นี่หมายความว่ารูปของผีอยู่ข้างในมีมีค่ะ เพราะพี่หมดเวรหมดกรรมแล้วนี่พี่พลเป็นคนดีแล้ว พี่มีศีลธรรมถือศีลองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะรูปร่างของพี่ต่อไปนี้จะหล่อที่สุดในโลกแม่เอ้ยรีบตะนองรีบทำให้ผีตะนองรีบทำให้ผีตะนองพี่จะได้เป็นคนรูปหล่อก่อนอื่นก่อนที่พี่จะไปพบใครพี่จะกลับไปหาแม่ผู้บังเกิดเกล้าก่อนอื่นน้องเออ ไปกราบเท้าแม่ให้แต่เห็นรูปร่างสารรูปของพี่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนรูปโรไม่สวยแต่ว่าพี่เป็นคนรูปหล่อตอนนี้พี่หมดเวรหมดกรรมแล้วน้องเออแม่จะได้ยิ้มออกมั่งเพราะว่าตั้งแต่พี่เกิดออกมาแม่มีแต่น้ำตาตอนนั้นปลอบใจตัวเองเพราะมีลูกมีเวรมีกรรม ให้พี่ออกมาจากเสื้อกรอบนี้แต่น้องพี่จะกลับไปหาแม่ที่ไปไปบวชให้แม่สักแดงน้องเออ เรียวเร็วตาไม่หรอก ผ่าตรงนี้ไม่ได้ อ้าวแล้วผ่าตรงนี้ไม่ได้เปลือน้องคนมาก อ้าว เออคนมากผ่าไม่ได้ ต้องพาไปผ่าในป่า ว่างๆอยู่เท่านี้อย่ามึงต่อเดียวนะอย่าบื้อนะ มัดมึงทำ <laughs> อย่ามันเจ้านะเหลือดิ กูจ้า อืม ตอนนี้จำเรามึงมันได้บากันแล้ว แล้วไปผ้าแก่น้อยอย่าน้องมาเถอะมาทางนี้สิมานี่น้องจัดการเองค่ะ เอา น้องจัดการเรือมาเถอะนะอย่าดื้อ เดี๋ยวน้องจัดการมาเร็วเอาพากันไปแล้วฮะ อ่ะตามไปเลยดิ ตามไปเลยที่ไป เราตกลงกลางป่าบัดนี้หรือเวลาเที่ยง เราจนให้เนื้อเกลียงแก่กายบัดนี้ให้ออกมา บุญกุศลพ้นสนองนี่กายน้องรักนะน้องนะ พี่ข้อพึงพักบุญปาดวาสนา เมื่อตายแล้วเกิดไม่ในโลกาไปกราบทูลพระมารดา ให้แม่ข้าได้ชื่นใจ งอกาที่แม่อุ้มทอง หรือแม่จะต้องคลอดมา โอกาที่แม่อุ้มทองแม่จะต้องคลอดมาแม่อดข้าวน้ำชามปลา ไม่ว่าชนิดไหน จัดการตะน้อง พาดออกไอ้ผีน้องพี่จะได้ออกมาเป็นผู้ชายรูปหล่อยังค่ะ น้องต้องจัดการสะเดาะพระเคราะห์คุณซะก่อน ถึงจะผ่าอกได้ อ๋อต้องทำการสะเดาะเคราะห์ค่ะ แล้วก่อนที่น้องจะผ่าอกคุณนั้นพี่ต้องให้สัญญากับน้อง แกสัญญาว่าหรือว่ามาเลยน้อง พี่ทำได้จะทำเพื่อน้องเพื่อน้องซอยเวหาทุกอย่างจริงนะจริงน้องเออ ถ้าสมมุติว่าพี่ออกมาเป็นหนุ่มรูปหล่อแล้ว น้องขอฝากตัวฝากกายไว้กับพี่ด้วย พี่ไปไหนน้องไปนั่น ขออยู่เป็นคู่บารมี ขออยู่เป็นคู่ <laughs> พี่ก็น่าจะรู้เข้าใจความหมายไหมนี่น้องพูด รู้น้องเออถ้ารู้ก็ดีแล้วพี่รับได้ไหม รับได้น้องแน่นะ แน่น้องเออเอาถ้างั้นเตรียมตัวฮะน้องจะจัดการให้พี่ แล้วน้องจะทำงานบัดนี้เป็นการสบาย จะช่วยร่างกายขององค์นี้วงนาท่า ยังสะดอกพระครออยู่กลางป่าจะพันนาเรื่องเราแล้วผมจะเศร้านิทาน ขอผมจะเศร้านิทาน นำพี่น้องท่านผู้ชม มาพบกับ สำนักของพระโยคีครั้งหนึ่ง พระแพรวได้หายหน้าหายตาไปเป็นเวลาแรมเดือนครับ ทั้งๆทที่เคยบอกกับท่านอาจารย์ไว้ว่า ไปตอนเช้าตอนเย็นจะกลับ แต่เขาไปหลงผู้ชายอยู่แล้วก็หลงรักเจ้ากายมหากรรมติดตามกายมหากรรมไปช่วยกายมหากรรมอยู่ นะนานถึงได้กลับวัด วันนี้กลับมาแล้วหลวงพ่อจะว่าไงบ้างติดตามฟังดูครับ พอน้องพับแผ่วมาถึงนี่สง่าอาจารย์ อาจารย์ น้องพับแผ่วมาถึงบัดนี้สง่าอาจารย์นะพ่อนะ เราเข้ากราบกรานนั่งบูชา ตามเวลามุ่งหมาย เราพอคงคอยไปนานนี่ตำเราสำราญกายนี่นะพอนะ ลูกไปเจอกับผู้ชาย คนมุ่งหมายที่จะรัก เพราะว่าจะปราศัยก็สั้นดีสัจจะมีเป็นละเชื่อยุง เป็นผู้ที่สูงสัก สังคมเขาเอาใจนี้ไปมากนักลูกจึงตั้งต้องยอมรัก เพราะเห็นกับสังคม นมัสการก็หลวงพ่อ ไปตั้งนานนายผับแพ้วนะ เพิ่งกลับมาวันนี้เออไปถึงไหนกันล่ะอืม แม่เอ้ยเป็นเศร้าเป็นนางลูกเออไปนอนวันควันคืนนี่มันไม่ดี บอกพอล่วงไปหัวเช้าวันเย็นกลับนี้ไปตั้งกี่วันนะลูก ล่วงพอหนังนับอยู่สามสัปดาห์พอดีที่ไป ไปถึงไหนกันลายทอง ไป ลายแห้งครับ ไป สี่ขีด ไกลจังนะหยัดแหม่มสี่ขีด ละละละมาละละมาละ ละก็มาเข้าข้า ออกจากเข้าข้าแล้วครับ ไปที่ขีดเออ ที่ขีดละมาสักเอว เธอเวียนอยู่นี่ <laughs> มากันหลายแห่งเลยหลวงพ่อใครอะที่เขามากันนั้นไม่รู้โม่มาโม่มาไอ้ได้มึงกัน ไม่ได้หรอกเออเราเป็นเศร้าเป็นนางอีปะแปวเออ เจ้านอนวันควันคืนทับสถานที่ต่างๆมันไม่ช่วยมันไม่ห้าม ทางที่ดีอยู่วัดปฏิบัติธรรม ช่วยนั่งซื้อนั่งหาอ่านเพราะว่าพ่อแม่มึงตั้งใจหมายหลวงพ่อ ได้สั่งสอนวิชาให้ ถ้ามันไม่ทุกเราเป็นผู้หญิงกันลูก อยู่ให้มันมีขา อยู่ให้ผู้ชายเห็นว่าเป็นของที่มีขามีราคา ไม่ใช่ว่าอยู่ให้ชาวบ้านเขาเกลียดนายเบื่อนาย ไปนั่งบ้านเผื่อนมันไม่สมควรลูกเอออยู่บ้านได้ไม่ได้ปลูกไคลไว้ที่ข้างบ้าน ปลูกผักบุ้งเวลาอยากนู้นอยากนี้ได้เก็บมาพัดได้เก็บมาแกงกิน มันป่านนี้มันไม่ถูกต้องลูก ไปทำไมไรแกไม่กลับหายนะป้าแป้ว พ่อขา หนูไปมีความรักค่ะ เออไปมีความรักรักใครเขาล่ะ ผู้ชายคนนั้นชื่อกายมหากรรมค่ะหลวงพ่อ อย่าดีแม่ม กูนึกเลว ว่าป้าพอไอ้กายมหากรรมมันนี่ทุกตบทุกต่อยคิดว่าของเราอีปับเปลวเป็นวัดสั้นดิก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 พี่ทองขาต้องช่วยเขาอีลูก เวทนา ใครใครว่าน้องอย่างนั้นใครอย่าที่มันมึง เพื่อทองเหยียดแหม่มทุกตบเร็ว ทำไงปับเปลวมันมันตบหูลุดมันดอนบอยมึงรู้เสีย รู้แล้วมันคนดอน เราจริงกันแหละพอเราบอกว่ากลับวัดได้น้องเออน้องปะเปลวอาจารย์คอยไม่ไม่กลับไม่กลับค่ะ หรือ อาตุพรือ เราก็ยังไม่ก็รองอ๋อ มึงอ่ะพระเจ้านึกเราเรามันคนแก่แล้วห้าถมกินก็ห้ายากแล้วนี่ มึงอย่าจะไปนึกกำแต่ข้าขังไปจ้ะ อืม แล้วมึงไปรักกับผู้ชายลูกค่ะเขาเสียกายมากำค่ะ งั้นแล้วเว้ยแกมันไม่ค่อยกลับ มึงไปจะลงรักเขาอยู่นี่ไปจะติดตามเขาอยู่เออค่ะ แล้วมันผันเรือที่มึงไปลงรักเขาอยู่ล่อเออ ล่อกับพี่ไอ้มันยุ่มตั้นไข่มก กุ้งกิ้งกุ้งคิงนี่ หน้าตาเลยไม่ได้รูปร่างป่วยปัง อ๋อ แล้วไปรักกับคนขี้ริ้วขี้เรไปรักกับคนอัปลักษณ์ปนันค่ะแล้วไปรักเขาเพื่อ เขาเป็นคนรูปไม่หล่อแต่เขามีศีลธรรมค่ะหลวงพ่อ เขามีสัจจะมีความจริงมีหิริโอตตัปปะเป็นคนมีความกตัญญูกตเวทีรู้จักดีรู้จักชั่ว รู้จักรับผิดชอบอ๋อเขาเป็นคนดีค่ะ อ่าถ้าเป็นคนดีก็กูไม่หวามึงพอเอากับมึงไม่ใช่เอากับกู แต่ถึงตอนนี้มึงปั่นเพื่อกันนี้มึงทำเพื่อ หนูหลงรักเขาข้างเดียวก็หลวงพ่อเขาไม่รู้อะ เพราะเขาไม่ได้เห็นตัวลูกนี่ อ๋อเออจริง แน่นอนก็ไม่เห็นตัวมึงจริงกูอันนี้หลวงพ่อยอมรับ แล้วทำไงให้เขาเห็นตัวลูกกับหลวงพ่อ เอ้หลวงพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันเลยพระแพรเออ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พ่อมึงพามากวักหลวงพ่อไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามึงเลยนี่ลูกเออ แล้วจะหนูทำยังไงให้เขาเห็นหน้าตาลูกเขาจะได้รักลูก อย่าให้หนูหลงรักเขาข้างเดียวอ่ะ ครับอันนี้ตาลูกมึงไปหาแม่มึงตา ไปหาแม่ แม่มึงก็คือนางอุมาปากาศิษ แม่อุมาปากาศิษนี่หมายความมาพูดไรเป็นนั่นอ่า พอพอของมึงก็คือยักษ์อัสดาพรหม เข้าใจไหมลูก นะอยู่เลี่ยมเข้าพระสุเมนหนูลูก ค่ะ ถ้ามาเลยว่าได้พันพือแกมึงนี่คนไม่เห็นร่างกาย แม่มึงประกาศสิทธิ์ว่าพันพือ เสร็จแล้วก็มึง พอกับของมึงหรือว่าแม่ก็มึงคอยบอกเองเข้าใจไหมลูก เข้าใจค่ะ งั้นหนูลาก่อนนะหลวงพ่อ โชคดีไปลูกโชคดี ลาจัน เดียวนึงมาถึงเมืองยักษ์อ่า แล้วในกุดกูละกันนี้ กูนั่งนั่งมาถึงเมืองยักษ์แล้ว หัวแม่ตีนแยงรูเยวเลย หาตัวจริงอีเท่านี้ก็อายโยพัว เวทนาจริงไปไปส่งกูเทีย วัดกูสู้แล้วดิ พอกูว่าไปตะลุกไปไปตามพอมึงมันก็ปึ้มทันทีถึงเมืองยักษ์ ในวัดกูนี่ ไปส่งที เกลือหมดเร็วนั่น มัวใหญ่ตู้แล้วกูเลยไป ไอ้ย อยู่วัดเข้าข้าก่อนเพื่อ กูกี่กล้าดูเลื่อม อ๋อเลื่อมโอ้ศักดิ์สิทธิ์เลย ก็เลี้ยงไว้ละเอียดแต่ไม่ต้องกลัวไหม อ๋อนั่นนี่ครับ กูว่าโยมากูไปวัดกูเนาะอย่าแล่งกูแต่กูชัดตึงอ่ะโอ้ยทองอ่ะ ไอ้ย ไป มึงกับกูตามอี น้องปักเปลวไปไอ้ทองตามมาเองมันแหละ เฮ้ยไอ้ทองกับผม ปันพรื้มึงเตือนเตือนนี่ซอยอีปักเปลวกันนะเตือนว่าเพื่ออาจารย์ ว่ามันนี่ดวงดีลูก อีน้องซอยอีน้องปักเปลวนี่เออดวงดี กูเลยดวงชะตาของมันนั้นสำหรับ คู่บารมีหรือว่าคู่ครองของมันนั้นเจ้ากายมหากรรมนี้กูนังเล่ในย่านนั่นลูก ย่าน เออย่านลงกาไหนเลยโอ้ ไม่ใช่ก็ย่านเปรียกันเลยกัน แรงไงดีแรงไงดีอย่าใช้อารมณ์ กูต้อยตึงกันแล้วนี้ เจ้านี่มันพรือ ถึงปันเรือ ปันเรือกายมหากรรมนี้เป็นเชื้อกษัตริย์ผู้ที่มีวัสนาสูงสูง นี่เออเฮีย มึงอย่าลืมถ้าบังเอิญไว้ปับเปล ได้แต่งงานกับกายมหากรรมเป็นถึงพระชายาในองค์รัชทายาท ก็เปรียบเสมือนว่ากูมี มีลูกเคยเป็นกษัตริย์แห่งนครแก้วไพบูลย์เติ้นนี่เออ เออทีนี้ในเมื่อลูกสาวกูไปเป็นใหญ่เป็นโตในเมืองหลวง แล้วมันปล่อยกูเป็นพ่อหลวงคิกก๊อกอยู่เรือ ไม่ถึงเดือนผัดยศต้องมากูวะเตือนนี้เออควาผ้าหยัดแม่มึงก่อยเล่อ๋อ ด่าเขากันนู่นกันแล้ว อ๋อให้มันสมบทบาทเลยอ๋อ มึงเชื่อกูแต่กูทีนี้กูไม่จะปราคิกก๊อกกันนั่น อาจจะได้เป็นท่านพระครูหรือว่า สังฆราช นั่นมาหยัดแม่มึงก่อยเล่ บ้า ร้อยกูแหละ ตาไหวปับเปลวได้แต่งงานกับ องค์ชายกายมหากรรมกูข้อทิ้นพระราชทานมา มาตอดเออ อย่างน้อยซ่องรอยล้านไอ้ยา วัดกูรวยยังยัง มึงก่อยท่าเล่ กูสร้างโบสถ์แวววับ ได้ยังชัวกับพี่ล้านนั้นอ๋อ อันนั้นก็เหมือ ไปไปส่งให้กูถึงวัดอืม มึงอย่าลืมนะพวกนี้แต่งงานมาบอกกูกันนะได้ บอกกูแก่งัวเออ เราอย่าลืมมารถเก๋งมารับให้มารับรถเก๋งนะไม่เอารถรุ่นมาไหมอืม ฮะ พอลงนี่ผลราเกลแล้วนี่ครับนะอ๋อเกลือแล้ว